ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆสิจุดเตา เอฟ ห้า อี นะครับ ผมมีเทคนิคนะครับ ใส่เศษถ่านก่อนก็ได้นะครับ พอประมาณนะครับ ก็ประมาณครึ่งปิ๊บนี่ก็ได้ครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับนะไฟมันก็สิลุกดีแบบนี้นะครับบ่มีควันบ่มีหยังนะครับ เวลาเราก่อไฟที่แรกเป็นแบบเทคนิคดีๆนะครับ ไฟห่อนแห้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเศษถ่านนะครับ มันก็สิลุกแบบนี้นะครับ หลังจากที่ว่าเฮาจุดแล้วบ่ครับ พอเศษถ่านมันติดดีจังซี่นะครับ เฮาเอาฟืนใส่เลยนะครับ ฟืนมันก็สิลุกไหม้บึ้มขึ้นเลยนะครับแบบนี้นะครับ เพราะว่าไฟมันแห้งอยู่แล้วนะครับ ฟืนมันก็สิบ่มีควันนะครับ มันก็สิติดไฟเลยนะครับ อันนี้ก็ผมก็ได้มาบอกนะครับ เวลาเศษถ่านที่ว่ามันเศษๆนะครับร่อนเก็บไว้จังซี่นะครับ นำพื้นนำหยังจังซี่ครับนี่นะครับ หลายนะครับเฮาก็ร่อนไว้เฮาก็เอาฟืนใส่เลยนะครับ หรือว่าเฮาสิใส่เศษถ่านจุต่อไปเรื่อยๆนะครับ ข้างเทิงก็สิบ่มีควันนะครับ เพื่อนๆเห็นบ่ครับบ่มีควันมีหยังเลยนะครับนะครับก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่าได้เอาเทคนิคดีๆมาบอก Fc นะครับ ที่ว่าสิได้ใช้เตาแบบนี้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเคล็ดลับนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ